ทีเดียวแบบโป๊ะโป๊ะ เอาทีละใบมึงมึงเอาทีละใบ
มือไม่ว่าง
เนี่ย
พี่เอา
โอเค ทีเดียวเลยนนท์
ได้
หนึ่งสองสามคือแต่อันเนี้ยมันจะตีตีนี่หน่อยคือมันจะไม่ตีทางสั้น
อืม
มันจะมาแบบปล่อยถาดเบาๆ
ง้างยาว
หยิบแค่หยิบแค่ปลายๆแล้วก็
อืม
บง แค่นั้นเลย
จริงไหมเนี่ย
ฮะ ใช่
พี่ตีผมไม่ผมไม่กล้าว่ะ
นนท์ ไม่มีพลาดกูไปเล่นคอนเสิร์ตมาหลายคนอยู่
เป็นยังไง
มีงานมึงเนี่ย ไม่ได้ซ้อมอะไรกันเลย
ผมไม่รู้ว่าพี่มา
เอานะ
ผมนึกว่าเป็นพี่โอ๊ต
เอาไป เอาเถอะนะ
ผมก็ดีใจพี่มาแล้วพี่แบบอุทิศตนเลยอ่ะ
พี่ พี่ก็ดีใจ
สอนเลย
นนท์มา
ได้ เออเดี๋ยวผมสัญญาเลยข้างหลังผมเติมเบียร์ให้พี่อีกเยอะๆเลย
อะไรนะ
เติมเบียร์ให้พี่เยอะๆเลย
ปรบมือให้บัตรไวเซอร์นะ
ขอบคุณอีกทีนะครับ
กูจะพูดจนกว่าไปส่งกูที่บ้านให้ได้นะ
ได้
ทีเดียวนนท์ไม่ต้องเกรงใจนะเพราะว่า พี่ก็ยังบอกเหมือนเดิมตลกมันคือตลก
อืม
มันคือแบบนี้มันไม่ได้ความรุนแรงแล้วเจ็บมันไม่ได้เจ็บถึงตาย
กลัวว่ะอ่ะพยายาม
งางๆแล้วเบาๆแล้วพ้องทีเดียวเลย
ได้
โอเค
อันนี้เมื่อย ผมเมื่อย
นี่มึงกะเอากูตายเลย เอาแค่ฮาพอนนท์
ผมเมื่อย ผมเห็นเมื่อกี้ผมตีพี่ฝั่งซ้ายไปแล้ว
อืม
ผมก็ฝั่งขวาต้องต้องโยกกลับนิดนึง
พอได้ โอเคนะ
อืม ผมจะทำไม่ได้พี่แจ๊คถ้าผมตีพี่ไม่แรง ผมหมา
โอเค นับก่อนได้ไหม
โอเค ได้
ช่วงมึงสามคุยได้เก่งทีเดียวเลย
ได้
ใช่ใช่ใช่
มา
มันจะได้ไม่เสียทั้งคู่
สอง
เดี๋ยว แล้วหนึ่งไปเดินชั้นไหนอยู่นะตอนนี้
สคริปต์เลยเผื่อแบบว่ามีคนไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อโอเคแล้วแต่น้องสองโอเค
สอง สาม เอ้า เจ็บไหมพี่